สำหรับวันนี้ลุงก็จะมีID นะฮะมาฝากขายเนาะเป็นของ ID ของน้องที่รู้จักกันเองนะฮะ เป็นของทางด้านของ TSB1 เนาะ น้องเขามีความจำเป็นที่จะขาย ID นะฮะ เดี๋ยวลุงจะพาเข้าไปดูนะใครคนไหนสนใจนะครับคอมเมนต์มานะเดี๋ยวลุงจะ ทิ้งเฟซไว้ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูทางด้านของสกินปืนแล้วก็ตัวละครแล้วก็ชุดต่างๆกันในคลิปเลยนะครับผม โอเคครับเป็นทางด้านของ TSB1 นะครับผม เวล 70 แล้วนะครับ เวล 70 เดี๋ยวไปดู QDS สวยนะฮะ QDS สวยมากเลย ไปดูตัวละครกันเนาะ ตัวละครใช้มีทั้งหมดก็คือฮายาโตะฮะฮายาโตะ มีเอล็อกฮายาโตะเคนลี่คือเวลตันหมดแล้วนะฮะ ไปดูทางด้านของชุดเนาะดูที่หัวก่อน หัวก็จะมีประมาณนี้ ประมาณนี้เลยเยอะนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ หน้ากากเนาะหน้ากากก็เยอะครับมีหน้ากาก heroic นะเพราะขึ้น heroic ทุกซีซั่นนะครับ หน้ากากก็เยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวลุงจะพาไปดูทางด้านของ เสื้อโอเค เสื้อเดี๋ยวลุงกดเป็นชุดเป็นชุดให้ดูเนาะใครที่ไม่ทันก็กอเอานะฮะ ชุดก็จะมีประมาณนี้ฮะ ชุดก็เยอะนะชุดก็ค่อนข้างเยอะเลย มีหัวขาวด้วยนะครับมีหัวขาวด้วย นี่ ชุดเยอะเลย มีชุดขั้นสิทธิ์เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยครับขั้นสิทธิ์ล่าสุดก็มีนะครับ ส่วนมากน่าจะไอดีนี้จะเล่นตัวละครผู้ชายนะแล้วก็ที่สำคัญคือ มีเสื้อแรง รุ่นเก่าๆอ่ะเยอะแรงแดงทุกซีซั่นเลยนะฮะ น่าจะเล่นตั้งแต่ซีซั่นนู้นแหละเก่าๆนู่นแหละ เนี่ยฮะ ซีซั่น6มาเลยนะ เสื้อแดงเสื้อแดงทุกซีซั่นเลยดูดิ มีเสื้อแดงหมดเลยนะเสื้อแรงแดงแรงโกเนี่ยแรงแดงมีหมดเลยนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวนี้ GM เขาซ่อนเกาะเสื้อแรงนะฮะ เสื้อเยอะนะครับชุดเยอะมากเลย น้องๆคนไหนสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ เนี่ยเสื้อแรงแดงมีทุกซีซั่นนะฮะ คิวเดสเยอะด้วยนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวลุงพาดูเสื้อไปก่อนเนาะ เพราะว่าเสื้อเยอะมากๆ ซื้อไปคือแบบ ไม่ต้องเติมเลยฮะซื้อไปคือเยอะเลยอะ ของเยอะมากของแน่นมากนะฮะ เสื้อเยอะนะดูดิเสื้อเพียบ เสื้อกับหน้ากากเยอะมากส่วนมากจะเป็นเล่นตัวผู้ชายนะตัวนี้นะ รองเท้าเนาะแล้วก็นี่ชุด อ๋อมีชุดนี้ด้วยเท่มาก ลุงพาไปดูทางด้านของ มีบัตรเป็นชื่อนะฮะมีบัตรเป็นชื่อด้วย โอเคไปดูตัวละครผู้หญิงบ้างนะฮะ ตัวละครผู้หญิงนะ ตัวละครผู้หญิงก็จะประมาณนี้ น้องๆไล่ดูเอานะ ไล่ดูเอา ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ราคาไม่แพงเลยนะราคาไม่แพงเลยเดี๋ยวติดต่อสอบถามกับเจ้าของเฟซได้เลยนะฮะ ย้ำตรงนี้เลยราคาไม่แพงนะครับ ราคานี้จับต้องได้เลยนะครับลุงจะทิ้งลิงก์เฟซของเจ้าของ ID ไว้ข้างล่างนะ เป็นน้องที่รู้จักกันเองฮะ เนี่ยของเยอะนะตัวผู้หญิงก็เยอะนะชุดผู้หญิงอ่ะ เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยล่ะ ตกลงต่อราคากันเองนะลุงไม่เกี่ยวนะครับพอลุงมา ขายช่วยน้องเนาะ น้องเขาต้องการใช้เงินนะฮะ มีความจำเป็นที่ต้องขาย ID ทิ้งเนาะ ช้าอดนะครับผมช้าอดนะเพราะราคานี้คุ้มมากเลย ลุงบอกก็เลยว่าไม่เกิน 2,000 อะราคาเนี้ย ขายถูกมากๆอะ เนี่ยชุดก็มีนะนี่ บัตร ไปดูทางด้านของสัตว์เลี้ยงก่อนดีกว่ามั้งคู่หู คู่หูมีนาคน้อยเนาะ แล้วก็ โรโบเนาะแล้วก็แมวแล้วก็แพนด้านะฮะ มีแพนด้าแล้วก็ไปดูทางด้านของ skin ปืนนะฮะประมาณนี้เลย M4 ด้าน2เนาะ AW ลูกซองนะฮะลูกซองมีลูกซอง Red Eye นะ แล้วก็ AK Dragon นะครับโอ้โกงมากโอ้ skin ปืนคุ้มมากครับดูดิ แค่ skin ปืนนี่ก็คุ้มแล้วฮะ Desert M14 นี่ M14 โอ้โห M14 ตัวแล้วนี่ด้วยตัวท็อปด้วย สกานะ MP40 โอ้ โหราคานี้ไม่แพงเลยครับราคานี้ถูกมาก SKS เนาะ มีคา ฟาร์มาสเนาะฟาร์มาสทูน่า ใครที่ไม่ทันก็ให้กดกอนะฮะ นี่สเปซลั่น2ครับ M60 ลั่น2นี่ P90 ตัวท็อป AN98 ตัวท็อปคาตานะไฟครับ โอ้โห คุ้มนะ แค่คาตานะนี่ก็โอ้โห เยอะแล้ว ไอวอนี่ท่าทางเยอะมากครับ มีท่าแดบนะ แล้วก็มีท่ามอบหัวใจอ่ะมีท่าให้หัวใจด้วย ตรงเนี้ยดูนี่ท่านี้ก็มีนะ โอ้ คุ้มเลยล่ะครับน้องๆที่ได้ไป กระเป๋า โอ้ กระเป๋าก็เยอะครับ กระเป๋าเยอะมาก ราคานี้ไม่เกิน 2,000 นะครับ ไปต่อรองกันกับเจ้าของเฟซได้เลย เจ้าของ ID ได้เลยนะ สกินรถก็จะประมาณนี้ โอ้โห ล่มเนี่ย โอ้โห ล่มนี่แบบแรงมาก ล่มเนี่ย มีบัตรคูณ2ด้วยนะครับ กับบัตรแรงไม่ลดนะ โอ้โห ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ มีบัตรสร้างห้องอีก5ใบนะครับ อ๋อ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลุงจะทิ้งไอ้ทางด้านของเฟซของเจ้าของ ID ไว้ให้นะ ไปคุยกันเองนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยววันไหนวันหลังมี ID ไหนมาขายเดี๋ยวลุงจะบอกอีกทีเนาะ โอเค แล้วเจอกันครับผม